Na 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 na.
อ้าวเรามาจากตลาดน้ำนะคะ
ครับผม
ยังไม่อิ่ม
ระวังนะมีก้างนะ
ป๊อก หมู
ไม่ไม่
หมู
อะไรมี
ห่อหมก
กรอบมีก้างเหรอ
ก้าง
ไปพันปลาสร้อย
ตายละ
ห่อหมก
อย่าตะกลา
แต่ว่าอร่อยตอนนั้นเขากินเขาแบบว่ายัดเข้าไปทั้งคำเจอก้าง
อร่อยมาก
ทั้งกระบอกเลยอะ
เข้าไป
เดี๋ยวจะมาทานแจ๋วพากินไง
อะไรเงี้ย
อาจารย์
ต้องรีบนิดนึงนะคะ
เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
มาทานไก่ย่างกันค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่บนถนนนะคะเป็นไก่ย่างที่อยู่ตรงแยก Phra Ram 9 นี่แหละค่ะร้านนี้เขาบอกว่าต้นตำรับก็คือเป็นไก่ย่างเจ้าอร่อยเดี๋ยวนี้ย่างบนสายพานแล้วด้วยแล้วก็เลือกไก่มาอย่างดีเป็นไก่บ้านนะคะส่วนใครที่ชอบทานไก่ย่างกับส้มตำร้านนี้ก็มีบริการด้วยเหมือนกันค่ะไปด้วยกันเลยค่ะไก่ย่าง
เหรอ
Phra Ram 9 มาแล้วค่ะ
แจ๋วพากิน
อย่างที่บอกนะคะว่าไก่บ้านย่างเจ้านี้เนี่ยอยู่ริมถนน Phra Ram 9 เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อค่ะว่า Phra Ram 9 ไก่ย่างนะคะขายกันมาเป็นต้นตำรับกว่า สิบหก ปีแล้วก็มีคุณสุเมธต่อสหกุลค่ะเป็นเจ้าของสูตรไก่บ้านย่างนี่แหละค่ะสูตรของเขาก็คือต้องหมักกันแบบข้ามคืนนะคะเครื่องจะได้ซึมเข้าเนื้อแล้วก็ต้องเลือกไก่บ้านที่มีคุณภาพด้วยโดยไปเอามาจากส่งเสริมไก่บ้านที่เขาส่งเสริมให้เกษตรกรแถบจังหวัดอุดรธานีเลี้ยงเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของคุณสุเมธด้วยนะคะเลี้ยงแล้วก็ส่งมาให้กับทางร้านเพราะฉะนั้นก็จะได้ไก่ที่ได้ตามคุณภาพอย่างต้องที่ต้องการแล้วก็คัดสรรที่ขนาดกำลังดีด้วยนะคะจากที่ขายริมถนนย่างไก่สองเตาวันนี้ไม่พอแล้วค่ะต้องมาย่างบนเตาสายพานที่สั่งขึ้นมาเป็นพิเศษทำให้ได้หนังไก่ที่ไม่ไหม้เกรียมเอาแบบไม่ไหม้นะคะแบบไม่ไหม้คืออย่าไหม้อ่ะคือสีเกรียมกำลังสวยนะคะไก่ย่างหนังบางกรอบไม่มันเยิ้มแล้วก็เนื้อไก่ก็ต้องไม่แห้งจนเกินไปเคี้ยวแน่นนุ่มปาก
ตกลงไม่ เอาไม่ ตายแล้ว
คือเรียกว่ามันคุณสมบัติครบของความอร่อยเลยล่ะนะคะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่หวานๆแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บมีให้เลือกด้วยนะคะมีไก่ย่างก็ต้องมีนี่เลยค่ะมันมาด้วยกันเป็นแพ็กเกจนะคะส้มตำเมนูอาหารอีสานมากมายก็เน้นคัดสรรวัตถุดิบดีๆนะคะที่มีคุณภาพมาปรุงให้เราทานแล้วก็เรื่องความสะอาดก็ต้องมาเป็นอันดับต้นๆเลยด้วยเหมือนกันนะคะส้มตำนี่เขาบอกว่าสิบกว่าเมนูคุณเลือกไปเลยนะคะตำไทยตำปูตำปลาร้าตำซั่วตำผลไม้วัตถุดิบดีทำอะไรก็อร่อยนะคะอย่างตำไทยเนี่ยเขาบอกว่าก็ที่ร้านก็ต้องเน้นเฉพาะเจาะจงคือจะใช้ถั่วกระจกเพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นหืนแล้วก็ขึ้นราด้วยนะคะกุ้งแห้งก็ต้องใช้ตัวโตๆและอย่างปูเค็มเนี่ย
ดูดี ส้มตำ ดีจังค่ะ
ก็จะใช้ปูแสมล้างก่อนนะคะแล้วก็นึ่งให้สุกเพราะนั้นทานแล้วสบายใจได้เลยนะคะตามปรุงรสชาติตามสูตรเลยคือไม่ต้องกลัวเรื่องความไม่สะอาดเลยนะคะเส้นมะละกอก็ต้องเคี้ยวกรุบๆชุ่มน้ำหน่อยคอหมูย่างทางร้านก็จะใช้คอแท้ๆนะคะ
ครับ ครับ
คอแท้ๆ
ที่มีชั้นของไขมันบางๆแทรกอยู่ทานแล้วนุ่มเลยล่ะนะคะ คือเขาก่อนย่างเขามาหมักด้วยนะคะ
ป๊อกมาถูกวันป๊อก
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนค่ะ
ครับ
ก็ต้องอ่อนเป็นพิเศษด้วยคัดพิเศษเอาแบบที่มีเนื้อติดมาด้วยแล้วเคี่ยวกับเครื่องสมุนไพรหลายชั่วโมงจนกระดูกอ่อนเนี่ยเปื่อยแล้วก็
เนื้อ
ครับ
ยังมีความกรอบอยู่ก็เอามาปรุงต้มแซ่บนะคะน้ำซุปไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวไปชิมกันนะคะ
ครับ ครับ
อาหารแซ่บๆแบบอีสานเนี่ยนอกจากจะมีแล้วก็เห็นไหมคะแหนมเนือง
เวียดนาม
เวียดนามก็มานี่นี่ เอ อี ซี แล้วนะคะเนี่ยโดยเฉพาะแหนมเนืองนะคะเขาบอกตัวแหนมเนืองเนี่ยแล้วก็น้ำจิ้มทางร้านก็ทำแบบสูตรเวียดนามแท้ๆเลย
ครับ
สั่งแผ่นแป้งมาจากหนองคายนะคะน้ำจิ้มก็เป็นสูตรเด็ดเฉพาะแล้วก็ผักสดเครื่องเคียงครบครันค่ะนอกจากแหนมเนืองก็มีนี่เลยกุ้งพันอ้อยนะ
ครับ
โอโอ
คะกะยอก็คือปอเปี๊ยะนะคะมีแบบทั้งทอดแล้วก็แบบสดด้วยก็ทานกับน้ำจิ้มสูตรของทางร้านที่ลูกค้าก็แบบติดอกติดใจกันนะคะ
ครับ
Phra Ram 9 ไก่ย่างค่ะถ้าคุณผู้ชมหิวก็ต้องรอ สิบโมงเช้านะคะ
โอ้โหปอเปี๊ยะนี่น่ากิน
สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่ง
ครับ
หยุดทุกวันจันทร์ริมถนน Phra Ram 9 ช่วง Phra Ram 9 ซอยสามสิบเก้านะคะที่จอดรถสะดวกสบายแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะทานที่บ้านก็มีบริการส่งนอกสถานที่ด้วย
เดลิเวอรี่
สำคัญตรงนี้อ่ะนะ
ดีจังเลย
ครับ
คะทำให้รวยก็ตรงนี้เลยนะคะศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สาม เก้า สาม เก้าค่ะศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สาม เก้า สาม เก้าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สาม แปด เก้า เจ็ดนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สาม แปด เก้า เจ็ดวันนี้เจ้าของร้านนี่เรียกว่ายกร้านมาที่นี่เลยนะคะไปคุย
มาเองค่ะ
โอ้สับกันแล้วจ้า
กับคุณสุเมธกันนะคะ
สวัสดีครับผมคุณ
สวัสดีค่
สวัสดี
สุเมธครับสวัสดี
ะ
สับกันแล้วสับกันแล้ว
ครับผม
ป๊อกมาถูกวัน
โอ้ตาย
ครับ
จริง
แล้ว
ด้วย
วันนี้ถ้าใครชอบไก่ย่างต้องบอกว่าต้องมาชิมไก่ย่างของ Phra Ram 9 ไก่ย่างเลยนะคะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็นต้นตำรับของ
ๆน่ากิน
ตัวเล็ก
ไก่ย่างที่เป็นไก่บ้าน
ไก่บ้านฮะ
นะคะแล้วก็เอามาย่างไก่ย่างนี่เออถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ยจะมีความโดดเด่นแตกต่างจากไก่ทั่วไปยังไงคะคุณสุเมธ
อ๋อเนื้อจะไม่เนื้อจะไม่นุ่มจนเกินไปนะฮะมันจะมีความหยุ่นหยุ่น
อืม อ่า
แล้วก็
หนึบหนึบ
มาหนึบหนึบนะครับ
อ่าคือ
ค่ะ
ครับ
ตัวเนื้อนี่แหละจะทำให้ให้แตกต่างแต่บางทีถ้าย่างไม่เป็นเนี่ยก็แห้งไปเลยเหมือนกัน
แห้งแห้งครับแห้งไป
เนี่ยอย่างอย่างที่พี่เขากำลังสับให้เราดูเนี่ยอันนี้จะเห็นเนื้อของของตัวไก่ย่างออกมาแบบนี้เลย
เนาะ
ครับ
ครับ
นะคะนี่แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ตัวคุณสมบัติอย่างเดียวเรื่องของเครื่องหมักสูตรหมักกว่าจะมาย่างก็สำคัญด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สูตรสูตรหมักนี่เราเป็นสูตรของเราโดยตรงเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ การย่างเนี่ยเราใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เตาย่างเหมือนเหมือนเหมือนทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราใช้เป็นสายพาน
เออมันช่วยเรื่องอะไร
คือจะ
หนังเขา
คะเรื่องแบบ
คือจะ
เหลืองไม่ไหม้เลย
หนึ่งจะสุก เท่ากันหมด
เสมอกัน
อ๋
ครับ
เสมอ
อ
แล้วจะไม่มีรอยไหม้เลยนะฮะลองสังเกต
ไม่ไหม้เลย
อ๋อ
ดูรอยไหม้แล้วไม่ต้องกลัวเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ควัน
อ๋อค่ะ
อ๋อควันก็ไม่มี
นะครับ ไม่มี
อ่า
ด้วย
ควันนะ
คือถ้าเป็นเตาย่างทั่วๆไปเนี่ยก็คือมันอาจจะแช่แล้วก็รอพลิก
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นสายพานมันจะวิ่งไปตลอด
วิ่งไปพอออกไปก็สุกเลย
ได้ความร้อนแบบ
นี
ครับผม
สม่ำเสมอ่โอ้โห
นี่ไฮไลท์เตาอยู่ที่เตา
อ่า
ไฮเทค
ใช่
อ่าอยู่ที่เตานี่แหละก็เลยหนังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสี
มากเลยอ่ะเนาะเออเออ
ครับผม
สีเท่ากันทั้ง
จะสวยมาก
สวยมาก
ตัว
อ่
ครับเท่ากันทุก
ไม่
า
ตัวเลยครับ
ไหม้
นี่ค่ะอันนี้คือไก่ย่าง
เออ
ใช่ครับ
ที่เรียกว่าเป็นตัวชูโรงเลย
ใช่ครับ
ของพระรามเก้าไก่ย่างเป็น
เอกลักษณ์
ใช่ครับครับ
เอกลักษณ์เลยนะคะตัวน้ำจิ้มนี่เห็นบอกว่ามีสองมีสองอย่าง
ห้ามีอย่างเค็มกับอย่างหวาน
เออ
แจ่ว
ครับเป็นแจ่วนะครับ
อ๋อเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อุ้ยดูแจ่วเขาน่าทานมากเลยอ่ะ
ครับ
ทานเปล่าๆไหมพี่เจนนะ
เข้มข้นมาก
จิ้มจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะครับ
นะ
นี
ทานกับข้าวเหนียวสุดยอด
ครับ
อ๋อก็ชี้นำขนาดนี้แล้วก็ต้องลองเลย
จริงๆจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเชื่อนะครับผมอันนี้ใช่ไหม
เชิญป๊อก
นี่
ครับผม
มีข้าวเหนียวมาเรียบร้อย
ค่ะ
ครับผม
ต้องโจกต้องโจกนิดนึงค่ะ
ลองชิมต้องกินกับไก่ด้วยสิ
ใจเย็นป๊อก
ผมเกรงใจ
โอ้ข้าวเหนียวยังอุ่นๆอยู่เลย
เกรงใจจริงๆนะครับผม
ครับครับ
ค่ะนี่ลองลองใครอยากลองนะคะ
ครับ ครับผม
นี่ค่ะก็อันนี้คืออันนี้คือไก่ย่างพระรามเก้าซึ่ง
เกรงใจจริงๆเลยนะครับ
ครับผม
คนส่วนใหญ่ไปก็ไปต้องไปอันนี้ต้องสั่งเลยที่ไป
ครับต้องสั่งทุกโต๊ะเลยครับครับ
อ่าสั่งทุกโต๊ะเลยทีนี้ถ้ามีไก่ย่างแล้วแน่นอนขาดไม่ได้มันต้องมีส้มตำมีลาบมีน้ำตกของที่ร้านก็มีบริการด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีมีครับผม
ค่ะขอเออส้มตำของทางร้านก็เห็นบอกว่าเราก็เลือกมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ อันไหนบ้างคะ
นะฮะ
วราพร อะไรวราพรทำอะไรคะทำไมเสียงทำอะไรคะวราพร
นี่เต็งครับนี่เต็งต้องสัมภาษณ์ต่อไหมครับนี่
สัมภาษณ์แขกอยู่นะคะวราพร
ครับ
นี่มันช่วงของเธอนะวลา
เห็นบอกว่ามีมะละกอก็ต้องมีทำให้กรอบทำให้ชุ่มน้ำ
ครับ
อ่
ใช่ฮะใช่
อื
า
ม
คือคือมะละกอของเราเนี่ย อ่าหลังจากที่เราเราสับเรียบร้อย
อืม
เราต้องล้าง
อืม
ทำความสะอาดก่อน
ค่ะ
คือที่ร้านเนี่ยเน้นมากเรื่องความสะอาด
อันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยครับคือคือเราจะมีสโลแกนของเราว่าสะอาดทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อืม
เออบาง
อ่า
สะอาดทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ร้านนี่มาเสิร์ฟดูดีพอข้างหลังดู
ครับผม
ไม่กล้าให้เข้าครัว
โห ไม่กล้าเข้า
ใช่ครับ
อืมแต่อันนี้ต้องสะอาด
แต่ทางร้าน
อ่ะครัวครัวเราเป็นครัวเปิดนะฮะ
อืม
อืม
แต่ว่าลูกค้าเดินผ่านเนี่ยจะเห็นเลย
เห็นเลย
ก็จะเห็นการทำ
เห็นครับผมครับ
โอ้
ทั้งหมด
ครับ
โอ้อย่างนี้ทานแล้วสบายใจ
ผมกำลังสังเกตวิธีการสับไก่คือจะมี
อืม
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
รูปแบบในการสับ ผ่ากลางก่อนแล้วก็มีการตัดเรียง
ครับ
เทคนิค
แบบโอ้โหสุด
ใช่
ว่า
ยอดเลย
ครับ
มันเกี่ยวกับความอร่อยด้วยไหมคะ
คือไก่เขาหนุ่ม
ทานง่าย
อ่ะความสวยงาม
จัดจัดเป็นการ
อ๋อ
ครับผม
จัดเรียงใช่ไหมครับ
สวยงาม
และทานง่าย
ครับผม
เออใช่
น่องเป็นน่องปีกเป็นปีก
เนื้อเขาไม่ได้เหนียวไงสับ
อืมอุ้ยตายแล้วน่องเรียวมากเลยอะไก่นาง
เป็นไก่ที่ slender อันนี้คือไก่นางแบบไก่นาง
กล้ามเนื้อ
ใช่ใช่
แบบ healthy
มีกล้ามเนื้อ
ครับมี
ไก่ที่ lean ม
มีกล้ามเนื้อ
เออมีกล้ามเนื้อแต่ว่าไม่เพล
ากอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
นี่มีไก่
อุ้ยตาย
เหมือนฉันเลยอ่ะเหมือนฉัน
ไก่คุณสุเมธไก่คุณสุเมธ
จริงเหรอ
ครับ
เออทีนี้ตัวเมื่อกี้เห็นตัวส้มตำเนี่ยนะคะคือบาง
อืม
สมาพรล่วงหน้าไป
ส้มตำนี่สำคัญเพราะว่าบางทีอร่อยบางคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะต้องมีแบบเลอะบ้างอะไรบ้างแต่ของคุณสุเมธต้องสะอาดเลย
ค่ะ
ต้องสะอาดครับ
แล้วตัวปูเค็มเนี่ยปูดองเนี่ย
เราต้องไปล้างก่อน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปูหรือว่ากุ้งแห้งนะฮะเราต้องทำความสะอาดโดย
ค่ะ
ครับ
การล้าง
ล้างกุ้งแห้งก็ล้าง
ล้างครับล้างแล้วไปอบ
อ๋
โอ้สะอาด
ครับ
อ
จริงๆ
ส่วน
อืม
ส่วนปูเนี่ย ล้างแล้วก็ไปนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราทานสุกคือทานปูดองแบบสุก
ไม่มีพยาธิ ไม่มีพยาธิ
ครับ
เลยโอ้สบายใจอย่างเงี้ย
ที่เห็นบอกว่าถั่ว
สบายใจ
สบายใจเลย
ก็ต้องใช้ถั่วกระจกทำไมนะเพราะว่า
ใช้ถั่วกระจกฮะ
ค่ะ
อะไรฮะ
อ่าป้องกัน
เชื้อรา
เรื่องเชื้อรา
ถั่วกระจกนี้ก็คือถั่วตัด
อืม
ใช่ครับแต่ว่า
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถั่วกระจกนี่เขาจะทำอ่าคือตัวตัวรองพื้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าปกติถั่วกระจกเนี่ยเขาจะใช้เอ่อ
ค่ะ น้ำ
งาคะ
อ่าข้าวข้าวข้าวสวยนะฮะ
อ๋
ค่ะ
ข้าวแห้ง
อ๋อ
อ
แต่ถ้าเป็นถั่วตัดนี่เขาใช้พวกงา
อ
อ๋อ
ื
ครับผม
มค่ะมันก็มีน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วย
แต่
ครับผม
ก็เรื่อง
เพราะนั้น
ครับ
ของ
มั่นใจเรื่องความสะอาด
อืมความสะอาด
สะอาดครับ
เรื่องความปลอดภัยของส้มตำเพราะปัจจุบันบางคนห่วงเรื่องปูแบบมีพยาธิหรือเป่ล่ากินแล้ว
ความสด ใช หน้าร้อนด้วยไง
ครับครับ
อันนี้สะอาด
อืม
อันนี้แน่นอนครับ
แน่แต่สมาพรตอนนี้จากอีสานเธอไปก้าวสู่
ค่ะ ค่ะ
ไปเวียดนามแล้ว
เอ อี ซี
ไปเวียดนาม
เออี ซี
เปิดสู่โลก เอ อี ซี แล้วที่แหนมเนือง
ค่ะ
ขอไปต่างประเทศบ้าง
ของเราก็มีสูตรเอามาจาก
คือยังไงเนี่ย
ถ้าเป็นตูนเป็นผมเนี่ยเป็นคนอุดรนะฮะ
ทางนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยบ้าน
ค่ะ
ข้างบ้านเนี่ยก็ขาย
ค่ะ
แหนมเนือง
แหนมเนืองนี่แหละอุดรเขาก็ดังเรื่องนี้อืม
อาหารชา ครับแล้วก็ เราก็ได้สูตรมาจากที่นั่นนะ
โอ้เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดอาหารอีสานเปิดไก่ย่างก็ต้องเอาแหนมเนืองของดีที่บ้านมาด้วยเห็นบอกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอย่าง
ครับ ใช่ครับ ครับผม
สด
เส้นอะไรนี้ก็เอามาจาก
เอามาจากที่โน่นเลยครับ
แผ่น
ที่นู่นเลย
ครับ
แป้ง
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเราทำเอง
สูตรเฉพาะ
น้ำจิ้มทำเองแต่เป็นสูตรของเราซึ่งมาจากทางอุดร
เป็นสูตรของเราเองเลยฮะ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าไปที่พระรามเก้าไก่ย่างคุณก็ได้ทานทั้งไก่อร่อย
อย่าลืม
ครับ
อาหารอีสานเลิศสะอาดแล้ว
ต้มตำ
ครับ
ก็อาหารเวียดนามด้วยเวียดนาม
เวียดนาม
ครับผม
นี่มีแหนมเนืองแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
มีแหนมเนืองมีอ่าปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสด
อื
นะครับ
ครบ
ม
มีกุ้งพันอ้อย
เลยอ่ะ
โอ้โห
นี่ไม่น่าเชื่อ
ไม่น้อยนะเนี่ย
มีมีครบ
นะ
ทำไมธรรมพร
ทำรายการแจ๋วมาห่อแหนมเนืองเป็นด้วยอะ
ภูมิใจใช่ไหม
<laughs>
ภูมิใจมากเลย
ไหนห่อยังไงนะ
ฮะ
อันนี้อร่อยมากนะครับ
ห่อแล้วมันอร่อยไหมเนี่ยเพื่อน
อร่อยคอหมูใช่ไหม
ห่อแล้วมันอร่อยมากเลย
ครับข้าวหมู ครบ
เออ
เดี๋ยวต้องชิมนะคะ
มีความสงสัยอย่างหนึ่งว่า
อืมคอหมูอร่อย
มีกุ้งพันอ้อย
เออ
ทำไมเฮียไม่เอามา
โอ๊ยตาย
เอ้า
ฉันก็อุตส่าห์รอฟัง
เออปูมาคิดว่าเออจะมีประเด็นอะไร
นึกว่าคำถามจะแบบ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนทำไมเฮียไม่เอามา
อร่อยค่ะ คอหมูย่างก็อร่อย
อร่อยมาก
ค่ะ
ไม่เละ
จะไม่มันนะครับของที่ร้านนี่คือไม่มัน
เออ
ป๊อกในฐานะคนอีสานป๊อกว่าไงคนอีสานแท้ๆชิมแล้วเป็นไง
โอ้ใช่
ผมขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้นะครับ ที่ก่อนจะพูดทานก่อนได้ไหมครับผม
เชิญ
เออ
ตกลงตกลงช่วงนี้มีใครช่วยฉันถามบ้างไหมเนี่ย
เนี่ย
ไม่มี
คือ
ทุกคน
บอกเลย
คือคือ
ต้องกินไปอย่าไปคุยเยอะ
ลูกสาวเนี่ยจบ
ค่ะ
โภชนาการจากมหิดล
นี
โอ้โหมีหน้า
่
ครับ
ล่ะ
เรื่องความสะอาดหรือคุณภาพของอาหารเนี่ย
ปลอดภัยได้
อืม
เขาเน้นมาก
วางใจ
ลูกสาวช่วยดูด้วย
นี่เป็นการแบบเป็นรุ่นนี้คือเรียกว่าเป็นการรวมเลยนะ
ครับผม
คือ
Mix and Match
ใช่ครับ
mix mix and match เลยคือ
เด็กรุ่น
ครับ
ตัวพ่อคุณพ่อเนี่ยคือมีเป็นเจ้าของเป็นต้นตำรับ
ใหม่นะ มีสูตร
สูตร
ครับ
ส่วนลูกก็เรียกว่าทำให้ต่อยอด
มาต่อ ต่อยอดครับต่อยอดครับผมครับได้ฮะ
ให้ร้านน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะเรียกว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะทานไก่ย่างแบบแบบอร่อยอร่อยที่เป็นไก่บ้านส้มตำอาหารเวียดนามที่แบบสะอาดสะอาดก็ไปได้เลยที่พระรามเก้าไก่ย่างหาไม่ยากนะที่ร้าน
อ่าฮะ อร่อยอร่อย สะอาดยังไม่สำเร็จเลย
ไม่ยาก
ติดติดติดถนนเลย
อยู่ติดถนนเลยฮะ
ใหญ่มาก
ค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางด้วย
ครับผม กว้างมากครับ
ที่จอดรถนี่อยู่หลังร้านซึ่งใหญ่กว่าตัวร้าน
ครับ
จริงๆใหญ่มาก
แต่ร้านแน่นนะคะขอบอกคุณผู้ชมต้องโทรไปสอบถามก่อน
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
แต่
ค่ะ
ไก่สายพานเนี่ย
แต่ว่าอาหาร เร็วมาก
อาหารเร็ว
อาหาร
เร็วมากครับ
หิวหิวไปไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปไม่ต้องไปเชงเง้อ
ค่ะ
ยังพูดคำว่าส้มตำไม่หมดเลยส้มตำมาวางไม่ได้
อ่า อันนั้นก็เกินไปนิดนึง Delivery ด้วยใช่ไหมคะ
Delivery ด้วย
เราโทรสั่งเราไปส่งที่บ้าน
ได้ครับได้ครับเบอร์นี้เลยฮะเบอร์เบอร์เบอร์
นะคะ เบอร์ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะขึ้นขึ้นค่ะ
อ่าศูนย์สองสามหนึ่งแปดสามเก้าสามเก้านะครับ
ค่ะ
ค่ะอ่าโทรได้เลยก็เปิดทุกวัน
ครับ
เปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวันอ่าหยุดทุกวันจันทร์ฮะ
หยุดทุกวัน
อยู่ทุกวัน
ครับ
จันทร์วันนี้ก็เปิดอยู่คุณผู้ชมไป
จันทร์
ค่ะ
กันได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะไก่ย่างพระราม
ครับผม
ขอบคุณค่ะเฮีย
เก้านะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณมากค่ะ
ไม่ได้ทาน
ครับ
นะ
แหนมเนืองแล้วโอ้โห
น่าทานมากอ่ะ
อร่อยอร่อย
แบบเลอค่าอร่อยมาก
เลอมะเลอมะ
ผักก็สดทุกอย่างวัตถุดิบดีหมดน้ำจงน้ำจิ้มดีหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่ ที่ร้านนี่ ไม่มีแมลงวันนะครับ เป็นร้านเปิดแต่ไม่มีแมลงวัน
เอาล่ะ กินแล้วนะคะอิ่มแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปทุบกันดีกว่า
ยังไม่อิ่ม ทุบอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็เหมาะนะช่วงหน้าใช้กินได้ด้วยนะคะ
ทำลายร่างกายกันทำไม
ทุบอะไร
ยิ่งทุบยิ่งสวยยิ่งสวยยิ่งรวยค่ะ
กระท้อนเหรอ
ฮะ <laughs> ยิ่งกว่ากระท้อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน
อภิสรา
บ้าเหรอบ้าเหรอ
แจ๋วพารวย อุ้ยทำไมสวยขึ้น
บ้าเหรอ
เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย